สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะฟ้าลดาจะมาแบ่งปันค่ะ วิธีการทำโลโก้ หรือว่าลายน้ำก็ได้นะคะ เอาไว้ใช้นะคะ ก็คือว่าทำหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้ตลอดไปเลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ แอปที่ฟ้าใช้คือแอป PicsArt นะคะ ก็คือเป็นแอปนี้นะคะ ซึ่งเป็นแอปฟรีนะคะสามารถดาวน์โหลดได้ใน Play Store ได้เลยนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ โอเค ไปกันต่อนะคะ เราก็กดที่บวกเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราเลื่อนไปข้างล่างสุดเลยนะคะ จะเห็นคำว่าพื้นหลังแบบภาพสีนะคะอันล่างสุดนะคะ ให้กดที่อันแรกจะเป็น ไอที่เป็นแบบแผ่นตารางนะคะ คืออันนี้เนี่ย ก็คือว่าเวลาที่เราทำโลโก้หรือว่าเราพิมพ์ตัวอักษรอะไรลงไปเนี่ยค่ะ คือมันจะไม่มีพื้นหลัง ก็คือว่าไฟล์มันจะไม่มีพื้นหลังให้เรา เราสามารถเอาไฟล์นั้นนะคะ ไปซ้อนทับภาพอะไรก็ได้นะคะ โอเค ลำดับต่อไปก็อันนี้แล้วแต่เลยนะคะ ว่าอยากจะทำโลโก้หรือว่าลายน้ำแบบไหนที่เราต้องการได้เลยสมมุตินะคะว่าฟ้าจะตั้งชื่อร้านนะคะ ก็ สมมุติว่าเป็นชื่อว่าฟ้าลดาช็อปนะคะ อันนี้ฟ้าจะทำลายน้ำเนาะ เอาไว้ใส่ เวลาที่เรา ทำภาพขายของอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราอยากจะได้ลายน้ำอันเนี้ยไว้ใช้ตลอดนะคะ เราก็ทำไปนะคะ 1 อัน พอเสร็จแล้วเราก็ติ๊กถูกค่ะ จากนั้นค่ะเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนฟอนต์ได้ด้านล่างนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ชอบฟอนต์ที่เขาให้มา แต่เรามีฟอนต์ของเราเองนะคะ ซึ่งอันนี้ฟ้าเคยสอนดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ อยู่ในช่อง YouTube เดี๋ยวฟ้าแปะลิงก์เอาไว้ให้นะคะ สำหรับคนที่อยากจะดาวน์โหลดฟอนต์เพิ่มเติมเนาะ โอเค สมมติว่าฟ้าอยากได้ฟอนต์นี้นะคะ ฟ้าลดาช็อปนะคะ เสร็จปุ๊บค่ะ เราจะสามารถ จะทำให้อักษรเราโค้งก็ได้นะคะ จะโค้งก็ได้นะคะ โดยการกดตรงที่เขียนว่าทำให้โค้งเนี่ยค่ะ หรือว่าเราอยากจะให้มีเงาก็ได้นะคะ พอเรากดไปแล้วเนี่ยเงามันจะขึ้นอยู่ด้านหลังให้เราเลยนะคะ ซึ่งตารางของเราเนี่ยมันอาจจะเป็นสีดำเราอาจจะยังไม่เห็นนะคะ แต่เวลาเราเอาไปซ้อนภาพแล้วมันจะเห็นนะคะ โอเค แล้วก็ ตรงฟอนต์ของเราเนี่ย จะทำให้บางก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นบางนะคะ เป็นบางเป็นหนาก็สามารถเลือกได้เนาะ โอเค สมมุติว่าของฟ้าเนี่ย ฟ้า ไม่อยากได้บางนะ อยากได้เป็นปกติก็ไม่ต้องทำอะไรกับมันนะคะ พอเสร็จปุ๊บค่ะ เราสามารถใส่สติกเกอร์เพิ่มได้ก็คือเพิ่มความแบ๊ว เพิ่มความน่ารัก ลงไปนะคะ สังเกตว่าถ้าแอปฟรีเนี่ยจะมีขึ้นเป็นรูปแบบนี้ก็คือจะเป็นรูปมงกุฎแบบนี้ แบบนี้แปลว่าเสียตังค์นะคะ ก็คือว่าไม่สามารถใช้ได้ เราก็เลือกตัวสติกเกอร์ที่ไม่มีสัญลักษณ์นี้นะคะ โดยการ กดตรงแว่นขยายนะคะ แล้วเราก็เลือกได้เลยค่ะว่าเราอยากจะได้สติกเกอร์รูปอะไร สมมุติว่าอยากได้รูปหัวใจนะคะ ให้ search เป็นภาษาอังกฤษนะคะ นี่เลยค่ะ HEART นะคะ ก็คือ heart เนาะ ก็เลือกเลยค่ะ รูปหัวใจเราอยากได้รูปหัวใจแบบไหนนะคะ พยายามอย่าไปโดนที่มันเป็นรูปมงกุฎเนาะ เพราะว่าอันนั้นเสียเงินนะคะ เราก็ดูค่ะ อันไหนไม่มีรูปมงกุฎนะคะ เดี๋ยวนะ กำลังหาอยู่นะคะ สมมติแล้วกันเนาะ สมมติว่าฟ้าเอาวันนี้ละกันนะคะ สมมติเนาะ โอเค เราก็อยากให้มีความฟุ้งฟุ้งฟิงฟิงนะคะ ใน ร้านของเรานะคะ ถ้าหากว่าอยากได้ซ้ำก็กดตรงนี้แล้วก็ทำสำเนา มันก็จะทำเพิ่มขึ้นมาให้เราอีกอันหนึ่งนะคะ อันนี้ทำรีบๆเนาะ ไม่ได้แบบ ทำเป็นตัวอย่างนะคะ เผื่อใครที่แบบ อยากจะไปทำตาม ซึ่งแอปเนี้ยฟ้าว่าตอบโจทย์มาก เป็นทุกอย่างให้เราจริงๆนะคะ แอป PicsArt นะคะ โอเค สมมติฟ้าโอเคแล้วนะคะ เสร็จปุ๊บก็ กดตรงนี้ได้เลยนะคะ เป็นลูกศรด้านบน ก็กดได้เลยค่ะ พอเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะคะ บันทึกค่ะ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวฟ้า จะสอนการซ้อนภาพให้นะคะ ก็คือเราไปเลือกที่ทำได้เลยค่ะ แล้วเราก็กดภาพที่เราอยากจะ แทรกภาพของเราลงไปนะคะ สมมุตินะคะว่า ภาพสินค้าของฟ้า หาก่อน สมมติว่า ฟ้าเอาภาพนี้ก็แล้วกันนะคะ แล้วเราอยากจะ ใส่ insert โลโก้ของเราลงไปนะคะ เราก็กดเพิ่มภาพนะคะ นี่นะคะ เพิ่มภาพตรงนี้นะคะ กดลงไปค่ะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ เมื่อสักครู่นี้ที่เราทำโลโก้ของเราก็จะโผล่ขึ้นมา เราก็กดเพิ่มได้เลย นี่ค่ะ เห็นไหม เราก็จะมีโลโก้ของ Fahlada Shop นะคะ โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ มันก็จะใช้งานได้ตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเอาไปวางที่ไหนนะคะ ก็สามารถเอาวางได้หมดทุกรูปนะคะ ไม่ต้องทำทุกรูป คือทำแค่อันเดียวแล้วก็สามารถวางซ้อนๆได้ตลอดไปเลยนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้เนี่ยสามารถทำให้มันบางได้ นี่ค่ะ ตรงกดคำว่าความทึบนะคะ เราก็จะสามารถกดให้เขาชัดได้ หรือว่ากดให้เขาบางได้นะคะ ทำได้หมดเลยนะคะ โอเค สมมติว่าฟ้าอยากได้ประมาณนี้เนาะ เราก็จะได้ภาพสินค้า ของเราแล้วนะคะ จากร้าน Fahlada Shop นะคะ ก็คือทำให้ภาพของเราเนี่ย เป็นเครดิตของเราด้วยเนาะ แล้วก็ทำให้ร้านอื่นไม่สามารถมาใช้ภาพของเราได้นะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นแบบง่ายๆนะคะ กดติ๊กถูกนะคะ แล้วก็กดเครื่องหมายอันนี้ได้เลย แล้วก็กดบันทึกนะคะ บันทึกรูปภาพและอุปกรณ์ เราก็จะมีภาพนี้นะคะ ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูการภาพเมื่อสักครู่นี้นี่ค่ะ แต่งเสร็จแล้วเรียบร้อยก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นวิธีการ แบบง่ายๆเลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าจะ มีลิงก์ตัวดาวน์โหลดฟอนต์เอาไว้ให้เนาะ เดี๋ยวฟ้าใส่เอาไว้ให้นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะ มี การตัดภาพนะคะ ตัดภาพมีคนถามมาเยอะเลย ตัดภาพใช้แอปอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวฟ้า ใส่ลิงก์เอาไว้ให้เลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวรอบหน้า เดี๋ยวฟ้ามาแบ่งปันวิธีการง่ายๆแบบนี้อีกนะคะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ